สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม เพื่อนๆก็จะเจอในคลิปที่ผักสวยๆเนาะ วันนี้พามาดูครับจุดที่ผักขี้เหร่ครับ ขอบใบไหม้ เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วก็ เราจะแก้ไขแบบไหนยังไง มาดูครับสาเหตุและก็ ไหม้ตรงไหนเป็นเพราะอะไรไหม้ตรงไหนแก้ไขยังไง มาดูครับ ผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย วันนี้พามาดูครับ ขอบใบไหม้มันเป็นยังไงและแก้ไง ขออนุญาตสลับกล้องครับผม พามาดูครับ อันนี้หลังสวนผมเลยเนาะ ฝั่งนี้ผมไม่ค่อยมาทำคลิปเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันมันมันไกลอะ่ะ <laughs> แต่วันนี้ตรงนี้มันมีปัญหาก็คือ ขอบใบไหม้ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันเนี้ยผมมาก็หาตัวเจอง่ายๆฮะเนี่ย นี่ฮะ อาหารปลา จมเรียบร้อย อ่ะทีนี้มาดู นี่ขอบใบไหม้แบบนี้ ไหม้แบบนี้ ไหม้แบบนี้ นี่นี่เฮ้ยทำไมไหม้อ่ะ ตรงนี้ ดูฮะสแลนไม่เหลือความเป็นสแลนเลย ซึ่งมันอยู่ด้านหลังสวนเนาะผมก็ไม่ค่อยได้เดินมาหรอกตรงเนี้ยผมพูดตรงๆเลยผมเก็บผมปลูกทิ้งเลยแล้วก็รอมาเก็บขายอ่ะเดี๋ยวดูรากก่อนนะเห็นแต่สภาพนี้ เนี่ยรากสวยปกตินะครับ รากปกตินะครับไม่มีปัญหา โดนฝนไหมตรงนี้ตักน้ำออกสองรอบแล้วครับโดนเต็มๆฮะเนี่ย ทีนี้เหตุผลที่เขาขอบใบไหม้แบบนี้ที่เพื่อนๆเจอกันหลายๆคนเจอก็อาจจะงงเฮ้ยทำไมมันถึงไหม้อะผมก็มีนะ แต่เหตุผลตรงนี้เลยก็คือเวลาอากาศร้อนมากๆส่วนที่ไหม้เนี่ยเขาจะ ติดกับฝาลังอย่างเงี้ย ติดกับฝาลังอย่างเงี้ย นี่ ติดกับฝาลัง นะแค่นี้แหละฮะสาเหตุที่ทำให้ขอบใบไหม้บริเวณแบบนี้เนี่ย แบบปลายนิดๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไหม้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ มันไปโดนฝาลังตอนที่อากาศร้อนแค่นั้นเลยครับแค่นี้เลย <coughs> แก้ไขยังไง หาสเลนใส่ก็ไม่ไม่ มันก็ไม่ฟุบหนักรุนแรงแล้วครับแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับทำผักน่ะปัญหามันมีไม่กี่อย่างหรอกบางทีเราก็มองข้ามบางทีเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไหม้แบบนี้ ก็แค่นั้นแต่ถ้าไหม้ตรงกลางนี่ไหม้ตรงกลางแบบนี้นะ แบบนี้นะถ้าเกิดมันไหม้นะครับของผมไม่ไหม้ถ้าเกิดมันไหม้ตรงนี้ เหตุผลก็คือเวลาฝนตก หรือ ละอองน้ำที่เราฉีดหรือน้ำค้าง มันทำให้มีน้ำเกาะอยู่แล้วเจอแดดเขาก็จะไหม้เฉพาะตรงนี้ส่วนอื่นไม่ไหม้ ปุ๋ยแรงดูยังไงปุ๋ยแรงอะถ้าเกิดปุ๋ยแรงแล้วรากปกติสมมุตินะ ถ้าปุ๋ยแรงแล้วรากปกติการไหม้มันไม่ได้ไหม้แค่ตรงกลางหรือบางทีไม่ได้ไหม้ตรงนี้นะครับ ไหม้ตรงนี้เนี่ยขอบข้างแบบนี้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  เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ สาม เดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้ดีกว่า มันสะดวก อ่ะทีนี้เหตุผลที่มาดูหลักๆที่ทำให้ขอบใบไหม้อย่างที่ผมให้ดูก็คือ ส่วนแรกก็คือตรงนี้ที่ไหม้ก็คือมันโดนกับขอบรัง ตอนที่อากาศร้อนมันก็เลยไหม้ไหม้เพราะความร้อน อย่างที่สองไหม้ตรงกลาง ตรงนี้เป็นเพราะโดนน้ำโดนความชื้น แล้วเจอแดดมันก็เลยไหม้ตรงกลาง อย่างที่สามที่ปุ๋ยแรงก็คือ มันจะไหม้ภาพรวมเลย ตรงนี้ด้วยตัวนี้นี้ด้วย มันจะไหม้หมด แค่นี้นะฮะปัญหาของผักสลัดขอบใบไหม้มีแค่นี้เลยที่ผมเจอนะ แล้วก็แก้อย่างที่ผมบอกแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ให้ดูรากนะ อยู่ตรงนี้ โอ้ร้อนนี้เพลียเพลียไฟเหมือนจะบุกของผมเลยเนี่ย ดูรากก็ปกติครับ ตรงนี้ตักน้ำออกสองรอบแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าตักอีกรอบก็ไม่เติมปุ๋ยแล้วครับ เพราะเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดวันแล้ว ซึ่งผักช่วงนี้โตช้าเพราะว่าอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ตัวเรดโอ๊กก็ยังโตช้าปกติเหมือนเดิมครับ มีมดด้วย ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่า เขาก็ต้องหาที่ที่อากาศเย็นเพื่อที่จะอยู่อาศัย ตรงนี้หายไปไหน ตอนแรกผมนึกว่ารังมันรั่ว แต่มันไม่ได้รั่วครับ ผมก็เลยไม่ปลูก นะ ดูราก butterhead แค่นี้นะฮะ อ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูจุดที่ขี้เหร่ที่สุดของผมปลูกผักสลัด เพราะว่าผมไม่ได้คุมพลาสติก แล้วที่สำคัญเนี่ยฮะ หลังคาปลิวไปนู่นเลย อืม ก็เลยพามาดูครับว่าปัญหาขอบใบไหม้ที่เจอก็มีแค่สามแค่นี้แหละฮะ ปรับใช้เอาไม่ยากหรอกครับทำผักสลัด อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ แอดไลน์มาถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ